สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ชาวเครื่องเสียง ชาวรถแห่ครับผม มื้อนี้ก็ สิพา มาชมรถแห่ครับ บ่ได้ออกงานเพราะเทื่อครับช่วงนี้โควิด โควิดครับผม ช่วงนี้ติดโควิดครับ สิพามาเบิ่งรถแห่ นี่ครับข้างในเนาะ มันก็สิมืดนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ก็สิเป็น ขุมพลัง ทั้งสามแท่นครับผม มืด ตื้อๆเลย ก็สิเป็น ไมค์ก็สิเป็น Shure ครับ Shure URCD มีก็สิเป็น XR12 ครับ คอยก็ Bose Audio ครับ ขับเสียงกลางก็ Microtech 4800 ครับผม ครับเบสก็สิเป็น ACM 1200 ครับ ขับเบสหน้าครับ แล้วก็ power ตัวล่างแนมเพนครับผม เป็น power ประกอบครับ ครับ เบสหลังครับผม ก็ พามาเบิ่งรอบๆครับ นี่ครับผม จอดอยู่ข้างในครับ บ่ได้เปิดตู้ให้เบิ่งครับผม ข้างหลังก็สิเป็นจั่งซี้ครับ สิพาเบิ่งด้านข้าง อีกข้างหนึ่งครับผม เอาผ้าใบลงครับช่วงนี้ หน้าฝนครับ บ่มีงานครับ จอดไว้ บ่ได้เอาตู้ลงครับขี้คร้านเอาลงครับมันหนัก ทีนี้ก็สิเป็นข้างในด้านในข้างอีกข้างหนึ่งครับ นี่สิเป็นปลั๊กโหลดเฮ็ดเองครับผม นี่ก็สิเป็นเครื่องปั่นครับ เครื่องปั่น 6.5 ครับผม อยากได้ใหม่อยู่ครับบ่ทันมีเงินซื้อครับผม แล้วก็ใส่พัดลมสองตัวครับพัดลมบ้านนี่แหละ ข้างในก็สิประมาณนี้ครับ บ่หรูหราคือหมู่เขาครับบ้านๆครับผม รถแห่บ้านๆครับ เป็นประตูข้างละ บานครับ นี่เป็นช่องระบาย ด้านหน้าครับผมด้านหน้าผมก็บ่ได้เอาผ้าใบขึ้นครับ ฝนมันตก ให้เบิ่ง ประมาณนี้ครับ ก็ โควิดหายก็อย่าลืมกันเด้อครับ รถแห่น้อย นี่ครับ บ่ทันได้เฮ็ดหม้องจอดใหม่ครับนี่เฮ็ดชั่วคราวครับ ก็บ่ชั่วคราวเกือบปีเลยครับ ว่าสิรื้อ ข้างสางข้าวเฮ็ดใหม่อยู่ครับ ว่าสิเฮ็ดหม้องจอดรถแห่ใหม่ ช่างก็บ่ทันว่าง ช่างเพิ่นคาไปตัดข้าวอยู่ครับ ก็ได้เฮ็ดแบบ ชั่วคราวไปก่อนครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เครื่องเสียงก็บ่ได้ออกงานครับ เครื่องเสียงก็ เก็บไว้ครับ รถแห่ก็จอด เครื่องเสียงก็บ่ได้ออกครับ ตู้ก็บ่มีหม้องเก็บแล้วเอาไว้ข้างเล้าครับ หม้องเก็บตู้เก็บสายก็ รกแหน่ครับ นี่ครับตู้ก็ ตัวนี้เป็นตู้ ฮอนโหลด 2+1 ครับผม เป็นตู้12นิ้วมีอยู่8ใบครับขึ้นรถแห่3ใบเหลือข้างล่าง5ใบครับตัวนี้ก็เป็นตู้ซับเบส แต่เขียงบ่แม่นครับนี่ตู้ซับเบส อยู่นี่ก็8ใบครับเอาขึ้นรถแห่ ใส่ข้างหลัง4ใบครับมี12ใบครับ ดอกผสมครับผม เดี๋ยว ก็สิให้เบิ่งส่ำๆนี้ไปก่อนครับโครงเก่าก็มีครับผู้ใดอยากได้มาซื้อครับผมขายอยู่ ตัวนี้เป็นโครงเก่าครับ ก็ยังดีอยู่ครับ เอาไว้ผูกนอนวันครับ อันนี้ผูนอนวันครับผม คัน มีการมีงานก็ ค่อยว่ากันครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพก่อนครับ เข้าบ้านบ่ต้องออกจากบ้านไปไสอยู่แต่บ้านครับโรคระบาดมันหลายครับ วิดีโอนี้ก็ จบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ